สำนักงานปฏิรูปที่ดินออกเอกสารสิทธิ์ใบสปก.ให้แก่ผู้ไม่มีสิทธิที่แท้จริงอยากฟ้องเพิกถอนจะได้ไหมต้องฟ้องยังไง เกี่ยวกับปัญหาการออกใบสปก.ให้แก่เกษตรกรเป็นปัญหากันเยอะนะฮะสปก.มีการออกใบสปก.ขีดสี่ศูนย์หนึ่งให้เกษตรกรจริงแต่บางครั้งออกไม่ได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิที่แท้จริงดันไปออกให้แก่ผู้ซึ่งไปแอบขอขึ้นทะเบียนหรือกรณีออกใบสปก.มาแต่ก็ดันออกทับกันออกสวนกันเหล่านี้นะฮะเกิดปัญหาโต้แย้งสอบถามทนายอานนท์เข้ามาเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องการว่าถ้ากรณีใบสปก.ขีดสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันออกมาแล้วแต่ออกให้แก่ผู้ไม่มีสิทธิที่แท้จริงอยากฟ้องเพิกถอนจะได้ไหม นอกจากนี้การออกเอกสารดังกล่าวถ้ามีการต่อสู้กันแล้วระหว่างผู้มีชื่อในใบสปก.ขีดสี่ศูนย์หนึ่งกับคนที่ครอบครองที่แท้จริงตลอดมาสู้กันนะฮะใครจะแพ้ใครจะชนะ นอกจากนี้วิธีการขั้นตอนในการที่จะฟ้องเพิกถอนไปที่ศาลเนี่ยเราต้องฟ้องแบบไหนยังไงฟ้องที่ศาลไหน ในเรื่องเกี่ยวกับการออกสปก.นะครับโดยปกติเขาก็จะมีการจัดสรรที่ดินปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจริงแต่การจัดสรรจะต้องภายใต้กฎหมายและตามระเบียบที่กฎหมายกำหนดเหมือนกัน ซึ่งโดยปกติในการจัดสรรสปก.นะฮะ ใบสปก.นี้เขาจะมีการนำมาจัดสรรจากที่ดินของหลวงประเภทที่ดินป่าสงวนป่าเสื่อมโทรม หลังจากนั้นก็จะมีการประกาศเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม บรรดาที่ดินของป่าสงวนเหล่านี้จะกลายมาเป็นกรรมสิทธิ์ของสปก.โดยผลของกฎหมายทันทียกเลิกป่าเสื่อมโทรมเหล่านี้นะฮะทีนี้สปก.ก็จะมีการนำที่เหล่านี้มาทำการจัดสรรภายใต้ระเบียบของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการเงื่อนไขการคัดเลือกเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับที่ดินจากการปฏิรูปที่ดินสองห้าสามห้าตรงนี้ถือเป็นระเบียบที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินต้องปฏิบัติทั้งนี้อยู่ภายใต้พรบ ว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรสองห้าหนึ่งแปดด้วย วิธีปฏิบัตินั่นก็คือบรรดาที่ดินเมื่อมีการประกาศเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเรียบร้อยนะเขาก็จะมีการ ประกาศนะให้เกษตรกรซึ่งมีการครอบครองที่ดินและทำกินครอบครองและทำกินให้มายื่นคำร้องไว้ เพื่อให้คณะกรรมการมีการออกไปทำการรังวัดสอบสวนสิทธิ์หลังจากนั้นเขาจึงจะนำเข้าที่ประชุมแล้วจึงจะออกเอกสารสิทธิ์สปก.ขีดสี่ศูนย์หนึ่งให้ ซึ่งในการคัดเลือกตัวนี้แหละเกิดปัญหาเยอะโดยปกติที่โต้แย้งกันเนี่ยคณะกรรมการว่าด้วยปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยเขาจะต้องปฏิบัติตามระเบียบห้าสามห้าซึ่งเป็นระเบียบว่าด้วยหลักเกณฑ์เงื่อนไขการคัดเลือกเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับที่ดิน ซึ่งในข้อแปดวงเล็บหนึ่งนะครับเขาระบุไว้เลยว่าเกษตรกรผู้จะได้รับการพิจารณาคัดเลือกเข้าทำประโยชน์ต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่ง เกษตรกรผู้ถือครองที่ดินของรัฐหรือเกษตรกรผู้เช่าที่ดินนำมา ดำเนินการปฏิรูปและเป็นผู้ทำกินในที่ดิน คือจะต้องมีการครอบครองในที่ดินนะครับแล้วก็ทำกินในที่ดินดังกล่าวด้วยจึงจะมีสิทธิ์นำที่ดินแปลงดังกล่าวมาขอปฏิรูปที่ดินมาขอรับสปก.ตรงนี้นะครับแต่กรณีที่มีการไปขอแจ้งสิทธิ์แต่ไม่ได้ถือครองหรือทำกินที่แท้จริงตรงนี้ก็ถือว่าถ้าสปก.มีการออกเอกสารให้แก่ราษฎรรายนั้นจะถือว่าเป็นการออกโดยฝ่าฝืนระเบียบของคณะกรรมการสองห้าสามห้าข้อแปดวงเล็บหนึ่งทันทีนั่นก็คือสามารถที่จะฟ้องเพิกถอนได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการ แล้วการฟ้องนะฮะในขั้นตอนในการฟ้องเพิกถอนเบื้องต้นเราจะต้องมีหนังสือแจ้งไปที่เจ้าของเอกสารสิทธิ์นะว่าท่านไม่มีสิทธิ์ทำกินในที่ดินเขตปฏิรูปที่ดินดังกล่าวการออกเอกสารไม่ชอบขอให้ท่านไปดำเนินการขอเพิกถอนเอกสารดังกล่าวสองก็คือจะต้องมีหนังสือไปที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะฮะสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจะมีสองที่ที่หนึ่งก็คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทยและสำนักงานปฏิรูปที่ดินเขตจังหวัด ทีนี้เมื่อมีหนังสือแจ้งไปแล้วเขาไม่ปฏิบัติหรือปฏิบัติไม่ชอบตรงนี้ให้เรานำเรื่องขึ้นศาลปกครอง ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติโดยไม่ชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐเราสามารถที่จะฟ้องเพิกถอนได้เนื่องจากว่าเราเป็นผู้มีสิทธิที่แท้จริงนะครับในเรื่องนี้มีข้อต่อสู้กันเป็นคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดเป็นคดีหมายเลขดำที่อแปดหนึ่งสี่ทับสองห้าห้าหนึ่งและหมายเลขแดงที่อแปดเก้าสองทับสองห้าห้าห้า โดยในคดีนี้ผู้ฟ้องนะครับคือนายสำราญและก็ฟ้องผู้มีชื่อในสปกสี่คน และก็ฟ้องสปกสระแก้วเป็นผู้ถูกฟ้องที่ห้าและฟ้องสปกแห่งประเทศไทยเป็นผู้ถูกฟ้องที่หกนะฮะในเนื้อหาคำฟ้องเขาก็อ้างว่าตัวนายสำราญเนี่ยมีการซื้อที่ดินมาสี่แปลงมีการครอบครองทำกินมาสิบห้าปีตั้งแต่ปีสองห้าสามสองจนกระทั่งปีสองห้าสี่เจ็ดจึงมีการนำที่ดินไปขอออกเอกสารสิทธิ์สปกขีดสี่ศูนย์หนึ่ง ดันปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งและ จำเลยที่สี่นะแต่ศาลปกครองเขาจะเรียกจำเลยนี้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีนะแต่ให้เข้าใจง่ายเดี๋ยวผมเรียกว่าจำเลยก็ได้จำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สี่มีการไปขอให้จำเลยที่ห้าที่หกซึ่งเป็นสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรออกเอกสารสิทธิ์ให้จึงเป็นการออกเอกสารที่ไม่ชอบของจำเลยและขอให้ศาลมีคำสั่งให้เพิกถอนและก็ขอให้โจทก์หรือผู้ฟ้องคดีเป็นผู้มีสิทธิครอบครอง ในส่วนของจำเลยก็มีการยื่นคำให้การต่อสู้นะครับว่าที่ดินดังกล่าวเป็นของพ่อแม่ตัวเองมีการครอบครองมาชื่อพ่อจำปีและแม่หลอดครอบครองมา ยี่สิบ ปีและนำไปแจ้งขอขึ้นสิทธิทำกิน นะฮะตั้งแต่ปี สองห้าสี่หก ต่อมาในระหว่างที่รอเอกสารออกสปก.พ่อตายลูกก็คือจำเลยทั้งสี่จึงไปยื่นขอรับสิทธิ์การรับมรดกสิทธิ์พูดง่ายๆในเขตปฏิรูปที่ดินตรงนั้นแล้วสปก.ก็มีการออกเอกสารสปก.ขีดสี่ศูนย์หนึ่งให้ ซึ่งศาลปกครองสูงสุดได้มีคำวินิจฉัยไม่น่าสนใจมาก ศาลวินิจฉัยเลยนะครับว่าแม้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ห้าและที่หกจะมีหลักฐานยืนยันว่าขณะที่ให้เกษตรกรผู้ยื่นคำขอเข้าทำประโยชน์ในที่ดินในเขตปฏิรูป มีนายจำปีเป็นผู้ยื่นคำร้องและนำเจ้าหน้าที่ผู้ปกครองท้องที่และเพื่อนบ้านรับรองว่านายจำปีได้เข้าครอบครองทำประโยชน์จริง แต่ผู้ฟ้องคดีก็มีหลักฐานซึ่งเป็นหนังสือโอนสิทธิการครอบครองที่ดินฉบับลงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าสามสอง นอกจากนี้ยังมีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งมหาเจริญให้การสอดคล้องกล่าวอ้างว่าผู้ฟ้องคดีเดิมนางหล่อได้เข้าครอบครองและ นางหลอดได้ขายให้กับนายเพ็งนายเพ็งได้ขายให้กับบริษัทและขายต่อให้ผู้ฟ้องคดีเมื่อปี สองห้าสามสอง จริง จึงมีน้ำหนักให้รับฟังว่านายจำปีและนางดอดได้ขายที่ดินพิพาทให้แก่นายเพ็ญนายเพ็งได้ขายให้บริษัทและขายต่อให้แก่ผู้ฟ้องคดีไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นศาลฎีกาศาลปกครองสูงสุด จึงมีคำวินิจฉัยว่าผู้ฟ้องคดีจึงเป็นผู้มีสิทธิครอบครองในที่ดินพิพาทมาตราหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดและมาตราหนึ่งสามแปด หนึ่งสามเจ็ดแปดแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ข้อเท็จจริงจึงรับฟังว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่ห้าจัดให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งถึงที่สี่ได้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทโดยการรับมรดกในที่ดินต่อจากนางจำปี จึงเป็นการออกโดยไม่ชอบตามมาตราสามสิบเก้าแห่งพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินพศสองห้าหนึ่งแปดประกอบระเบียบของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินข้อแปดวงเล็บหนึ่งของระเบียบ ว่าด้วยวิธีการเงื่อนไขการคัดเลือกเกษตรกร ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์ ได้รับที่ดินจากการปฏิรูปที่ดินสองห้าสามห้านางหลอดเมื่อนางหลอดไม่ใช่เกษตรกรผู้ถือครองสิทธิที่ดินและทำกินในที่ดินพิพาทการจัดให้แก่ผู้ร้องที่หนึ่งถึงที่สี่เข้าทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทตลอดจนออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ให้แก่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งถึงที่สี่ จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงมีคำพิพากษาให้เพิกถอนยืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น เหตุตรงนี้นะฮะก็ต้องถือว่าในกรณีสปก แม้นจะมีการออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่บุคคลใดก็ช่าง แต่เมื่อมีการออกไม่เป็นไปตามระเบียบของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินว่าด้วยกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการคัดเลือกบุคคลผู้ได้รับสิทธิ์ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าไม่ปฏิบัติตามระเบียบราชการ เราคนธรรมดาหรือราษฎรหรือเกษตรกรสามารถที่จะฟ้องเพิกถอนดังกล่าวได้ทันที เพื่อขอให้มีการเพิกถอนและมีการสอบสวนสิทธิ์แล้วออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่บุคคลที่มีสิทธิที่แท้จริงต่อไป ดังนั้นใครเจอปัญหารีบฟ้องไปที่ศาลปกครองได้เลย